สวัสดีครับ วันนี้นายช่างคิมนะครับ จะพา เอาต้นกล้ามาลงนะ วันนี้เป็นต้นกล้าอายุ1 ปีนะครับนะมีหลายสายพันธุ์นะครับ เราจะเอามาลงหลุมปลูกในวันนี้นะครับนะ บริเวณที่เราเนี่ยเตรียมหลุมไว้แล้วนะครับ ประมาณ20หลุมนะวันนี้20ต้นนะครับนะ หลุมที่ทำเตรียมไว้หมดแล้วนะ โอเคนะ อันนี้เราก็จะเอาลงปลูก แล้วก็ระบบน้ำเดี๋ยวเราก็จะทำอีกทีนึงนะครับ เรามีบ่อน้ำอยู่ข้างหลังนะ เนี่ยก็จะลงปลูกนะครับ อันนี้ปลูกลงดิน ไม่น่าจะเกิน ปีครึ่งนะครับ ปีครึ่งเนี่ยเห็นจันแน่นอน เพราะว่าเราต้นกล้าเราเตรียมไว้แล้วนะ โอเคนะครับเดี๋ยวติดตามกันนะครับ วิธีปลูก มันยากในการเตรียมหลุมเท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้าการปลูกไม่ได้ยาก เพราะว่าหลุมว่าวัชพืชวัสดุที่เราเตรียมไว้ ประมาณ 5-6 เดือนหรือปีหนึ่งแล้วนะเนี่ยทิ้งไว้อย่างเงี้ยนะ โอเคครับผมเดี๋ยวติดตามกันนะครับฝากกดติดตามช่องนายช่างคิมด้วยนะครับ โอเค สวนพิมพ์มงคลของเรานะครับ มีต้นกล้าต้นพันธุ์นะ สำหรับแบ่งปันนะครับ นี่โคเนซี่ในเลี้ยงชำไว้แล้วนะครับ นะ สวยงามนะครับนะ มีเบรมมี บาฮีแดงนะครับ อันนี้กำลังแตกขนนกนะครับนะ รอเจ้าของอยู่นะครับ นะ นี้นะครับ ดูนะครับ อันนี้เป็นนาวาเดอร์นะครับ นะ นี่โคไนซี่นะครับ ต้นพร้อมปลูกแบ่งปันนะครับนะ บาฮีนะครับ นะอันนี้ฟูไดรี่โคไนซี่นะครับนะ อันนี้เคดดี้นะครับ ของนายช่างเองจะเอาไปปลูกนะครับอันนี้ฟูไดรี่นะครับ ฟูไดรี่109นะครับ ลูกโต นะครับ สีเหลือง ออกก่อนบาฮีนะครับนี่ฟูไดรี่นะครับ109นะครับแลบคาราอีฟนะครับ สวยๆนะครับ มีแบ่งปันนะครับ มีแบ่งปันนะ ทักมานะครับ สนใจต้นกล้าต้นพันธุ์มีทั้งในแคปซูลมีพร้อมปลูกนะครับนะครับ นะ มีพร้อมปลูกนะครับ มาดูกันนี่คือบาฮีนะครับ บาฮีนะ สวยๆนะครับต้นสวยๆนะครับนะ สนใจทักมานะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับ ฝากกดติดตามนะครับมีต้นกล้าต้นพันธุ์ใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ ต้นกล้าต้นพันธุ์ในแคปซูลนะครับ หลากหลายสายพันธุ์นะครับตัวผู้ตัวเมียมีนะครับ จากแลบคาราอีฟนะครับแลบ BPD นะครับ แลบลานาอิหร่านนะครับนะโคเนซี่ต้นสูงสวยนะครับ นะครับซาวีนะ หนึ่งต้นเราก็ส่งนะครับ100 ต้นก็ส่งนะครับ นะ วันนี้มาทำอะไร
มาปลูกต้นอินทผลัม
ไหนตรงไหนที่จะปลูก นะตอนนี้หลุมที่เราทำนะครับหลุมนี่เราเตรียมหลุมไว้แล้วนะครับอันนี้หลุมขุด ไว้เมตร2 เมตรคูณ2 เมตรนะครับอันนี้เป็นดินใหม่แหละแต่เรา ในหลุมนี้ก็จะเตรียมวัสดุในการปลูกนะครับก็คือพวกวัชพืชใบไม้ปุ๋ยคอกนะครับ หมักไว้หลายเดือนแล้วนะครับนะ เดี๋ยวพาเดินดูหลุมนะครับนะ นี่หลุมนะครับหลุมที่เราหมักไว้แล้วนะ เนี่ย หลุมนะครับ โอเคดูคร่าวๆก่อนนะครับนะ นี่คือหลุมปลูกนะครับ นะหลุมเราเตรียมไว้แล้วนะ อันนี้เป็นไตรโคเดอร์มา ฉีดพ่นรองก้นหลุมนะ มาป้องกัน รากเน่าโคนเน่านะครับนะ ฉีดรองก้นหลุม ฉีดใบ เดี๋ยวรอน้ำก่อน โอเค เดี๋ยวรอน้ำมา
ดูก๊อกมันไหลดีไหม
นี่ยาที่เราผสมแล้วนะ ฉีดใบด้วยเดี๋ยวก็แกะใบออกฉีดทีหลัง โอเค นะ มาตามมา มันหนักเมื่อกี้เขาใส่รถเอา ไตรโคเดอร์มานะ ฉีดพ่นฆ่าเชื้อก่อน นะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะ นะ ลึกไป โอเค ปลูกไม่ยากไม่ยากตรงเตรียมหลุมนะ
เตรียมหลุมตั้งหลายเดือนเนี่ยเขาเตรียมหลุมจักเดือนมาเนี่ยลืมไปละ มา
เดี๋ยวเขาจำจับเจ้าไหว
เดี๋ยวให้เก็บ
เดี๋ยวทำร่องข้างๆอ่ะ บ่ให้น้ำไหลออกนะ
อืม อ๋อนี่ตีร่องมันเหรอ
เนี่ยย่าหวายควรเอาออกเงี้ย
น้ำไหม
วะไปก่อน
จ้าน้ำ หมวก เอาหมวกก็จะเดียมันฮ้อนแบบมันเริ่มฮ้อน
โอเค แล้วเข้ามาปลดเชือกนะ
จ้าหลายเดือนแล้วนี่
นะ
จนมันแน่นแล้ว
ฉีดไปเลย ฉีดยาด้วย ไม่ใช่เคมีนะชีวพันธุ์ โอเค แล้วปลูกกันต่อไป แล้วเราขีดหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวให้ไว้อื่นเอาไป โอเค อย่าเพิ่งนะ อ่ะดีลง นะ แค่นี้ เนี่ยได้ หมด อาเซียนเลย เอาขาบ้าไปติดเลย มึงก็เอานี่เป็นห้อยๆหลุมไปนะ นี่ทำอะไรได้ เฮ้ย ด้ากันไกลอยู่ไหนด้า นะ ฉีดไปเลย ฉีดยาด้วย ไม่ใช่เคมีนะชีวพันธุ์ โอเค แล้วปลูกกันต่อไป เขี่ยรอบๆนี่ เขี่ยตรงนี้ด้วยเขี่ยมันเสมอกันเนี่ย เขี่ยดีๆ โอเคเขี่ยตรงนี้ด้วยมานี่มา เขี่ยตรงนี้ด้วยนี่ นะ ทำเป็นโคก กระทะคว่ำ นะ เดี๋ยวระบบน้ำเราก็จะเดินอีกทีนึง เวลาให้น้ำแล้วน้ำจะอยู่ในร่องนี้พร้อมปุ๋ยไม่ออกไปไกลนะครับ นะ โอเคนี่ปลูกเรียบร้อยแล้วแต่เหลือระบบน้ำ นะ เมื่อกี้ฉีดพ่นนะครับ ชีวพันธุ์ไตรโคเดอร์มารากเน่าลาน้ำค้าง โอเคเรียบร้อยนะครับปลูกไม่ยากแค่นี้แหละ นะทำงี้เหมือนกันทุกต้น โอเค นะปลูกไม่ยากนะครับอันนี้ปีกว่าแล้วนะครับ นะโรยต่อ สองต้นสุดท้าย นะ เราปลูกไว้ดูวิวนู่น เราปลูกไว้นะครับนะ นี่ปลูกไว้ไม่เยอะนะครับ หกช่องว่างให้รถวิ่งได้นะครับปลูกสองแถว แล้วเราปลูกกันต่อ โอเค นี่นะก็เกลี่ยหลุมรอบๆนี้แหละนะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นะเราปลูกไม่เยอะนะ ให้ปลูกสองแถวนี้ข้างหลังก็จะทำเป็นบ้านนั่งเล่นนะ ครับนะ เหลืออีก3ต้นเดี๋ยวลงฝั่งตรงข้ามนะ นะครับก็ปลูกเป็นแถวไปนะ ปลูกเป็นแถวไป นะ โอเคนะครับ นะ อันนี้ปลูกไว้นะครับที่ว่างนะครับปลูกไว้อย่างละที่ละเล็กเล็กน้อยนะครับที่ว่างนะ ฝั่งนู้นอีกแล้วก็จะลงอยู่นะเดี๋ยวก็รอเตรียมหลุมอยู่นะ แม่คุณนายได้ปลูกได้กี่ต้น ฮะ คุณนายปลูกกี่ต้น โอเค โอเคครับผม เหนื่อย เป็นชาวสวนก็เหนื่อย เหนื่อยและชอบและมีความสุขนะ